เรียกได้ว่าเป็นดีลที่สุดฮือฮาในเลกที่ 2 ของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกเลยก็ว่าได้แหละครับ เมื่อฉลามชลชลบุรี FC คว้าตัวฟาอิกโบลเกียกองหน้าทีมชาติบรูไนมาร่วมทีมกองหน้าที่ได้รับตำแหน่งนักฟุตบอลที่รวยที่สุดในโลก เพราะว่ามีศักดิ์เป็นถึงหลานกษัตริย์ของบรูไนแต่เจ้าตัวเลือกที่จะมาใช้ชีวิตแบบนักบอลธรรมดา ลงเล่นกับเหล่าฉลามหนุ่มภายใต้การดูแลของบิ๊กบอลสสิทธิ์สิงโตทอง
การได้ฟาอิกเนี่ยก็คือเราเอาเข้ามาเนี่ยคือเรื่องฟุตบอลล้วนๆเลยไม่มีการตลาดไม่มีการสปอนเซอร์ไม่มีอะไรครับเพราะทางโค้ชเตี้ยเคยเห็นฟาอิกเล่นตอนติดทีมชาติ 19 ปีใช่ไหมครับตอนนั้นโค้ชเตี้ยเขาทำทีมชาติด้วยเขาก็เลยเจอกันเขาก็เห็นแล้วพอเมื่อ 3 ปีที่แล้วตอนโค้ชเตี้ยมาอยู่ที่ชลบุรีอ่ะโค้ชเตี้ยก็ส่งโปรไฟล์ฟาอิกมาให้ผม ผมก็ดูกันคุยกันแต่ตอนนั้นเราติดต่อไปแล้วแต่เงินเดือนเขาเป็นล้านเลยครับมันแบบมันเยอะมากแล้วพอมาตอนนี้เราก็ตามข่าวเขามาเรื่อยๆครับตามข่าวเขามาเรื่อยๆแล้วก็จนเรารู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ในลีกของโปรตุเกสแล้วเขาอะแทบไม่มีชื่อในแบบใน 20 คนเลยเขาก็ได้แค่ซ้อมเขาอยู่ในทีมชุดใหญ่จริงแต่เขาแทบไม่ได้เล่นเราก็เลยตอนพักเลสที่ผ่านมาครับเราก็เลยติดต่อไปที่เขาอีกทีหนึ่งว่าเราก็บอกเขาตรงๆบอกว่า เราไม่ได้เป็นทีมที่แบบไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ที่เนี่ยฉันมั่นใจว่าแบบคุณจะได้ มีโอกาสลงสนามมากขึ้นมากกว่าอยู่ที่นั่นแล้วก็พูดติดตลกว่าแบบคุณรวยขนาดนั้นแล้วคุณคงไม่มาเอาเงินเดือนอะไรแบบที่ชลบุรีหรอกอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเขาขอเวลาคิดประมาณ 2-3 วันครับแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าโอเคเขา ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะยกเลิกสัญญาตัวเองที่นู่นแล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีเพื่อโอกาสในการลงสนามได้มากขึ้นซึ่งเราก็ประทับใจตั้งแต่เขายังมาไม่ถึงอ่ะเพราะเขาบอกว่าแบบเขาไม่ใช่ปินนะเขาแบบมันอาจจะเป็นศักดิ์เขาเป็นอะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันคือที่บรูไนแต่เขามาประเทศไทยเนี่ยเขาอยากจะมาพิสูจน์ตัวเองเรื่องฟุตบอลเขาก็บอกว่าเขาขอให้แบบปฏิบัติกับเขาอะเหมือนนักฟุตบอลอาชีพทั่วๆไปเหมือนเขาเป็นนักเตะอาชีพคนหนึ่งที่อยู่ในชลบุรีก็มีรถญี่ปุ่นให้ใช้คันหนึ่งมีอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ที่เดือนละ 6-7 พันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเขาอยากไปอยู่อย่างนักเตะต่างชาติคนอื่นที่เขาอยากจะไปอยู่เองหรือขับรถแพงๆเองเขาก็จ่ายส่วนต่างเองนะครับเราก็ให้คะแนนตัวเขาเองเขาก็เลือกขับรถที่สโมสรเตรียมให้เขาก็เลือกที่จะ แบบปฏิบัติเหมือนนักเตะอาชีพทั่วไปมันก็เลยเป็นการที่ปรับตัวเข้ากับทีมเพื่อนร่วมทีมได้ง่ายแล้วเขาก็เข้าหากับทุกคนเขามีความเป็น friendly อะไรเงี้ยครับแบบไม่ถือตัวไม่อะไรครับเขาจะสนิทที่สุดก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นคนไทยก็น่าเป็นพวกผมนะครับก็มีกล้องเกิกฤทธิ์ออฟอะไรเงี้ยที่ว่าแบบไปทานกาแฟด้วยกันก่อนซ้อมบอลมีผมกล้องออฟอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเย็นบางทีมาทำกับข้าวกินกันที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าเป็นคนไทยแล้วก็ถ้าเป็นต่างชาติก็น่าจะเป็นพวกเดนนิสพวกยูพยองซูอะไรเงี้ยที่เขาแบบไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แม้ว่าเจ้าตัวจะร้างสนามไปนาน แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งรวดเร็วของโบเกีย อีกทั้งยังสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรุกทำให้ชลบุรีเชื่อว่าหากเจ้าตัวมีความฟิตสมบูรณ์ก็จะมีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ต้องยอมรับก่อนว่าเขาย้ายมาจากที่ยุโรปเนี่ย อากาศหรืออาหารการกินสภาพต่างๆเนี่ยแล้วแบบคือเขายังปรับตัวได้ยังไม่ 100% แล้วก็ในเรื่องของฟุตบอลอ่ะคือเขาห่างจากเกมมานานครับเขาห่างจากเกมมานานเพราะเขาแทบไม่มีแมตช์ได้เล่นเลยเพราะเขาไม่มีชื่อใช่ไหมครับเขาก็ได้แต่ซ้อมเงี้ยมันก็เลยต้องให้เวลาเขาในการปรับตัวตอนนี้ผ่านมา 3-4 เกมครับเขาก็ได้ลงเกือบทุกเกมครับคือถ้าให้ตัว ผมคิดว่าเขาจะดีที่สุดผมว่าคือตำแหน่งตัวริมเส้นแหละครับเพราะเขามีความเร็วและมีความแข็งแกร่งแต่ตอนอยู่ที่บรูไนตอนทีมชาติเขาเล่นสูงหน้าอะไรเงี้ยเล่นหน้าต่ำเล่นหน้าเป้าอะไรเงี้ยแต่เราก็คุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเล่นได้หมดเลย ขอให้ได้ลง11คนแรกเขาเล่นได้หมด <laughs> ตำแหน่งไหน ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นประโยชน์จากเขาคือตอนนี้แล้วเราต้องยอมรับว่าในทีมชลบุรีเราตอนนี้เรายังขาดผู้เล่นที่มีคุณสมบัติที่มีความแข็งแรงและมีความเร็วอยู่ซึ่งได้เข้ามามันก็เติมเต็มในตัวริมเส้นได้ครับ
เป้าหมายปีนี้ของฉลามชลคือการติดโซนบนของตาราง และลุ้นแชมป์บอลถ้วยสักรายการ และการได้นักเตะเจ้าชายบรูไนมาร่วมทีม บิ๊กบอลก็เชื่อว่าจะตอบโจทย์ และสามารถพาทีมฉลามพลังหนุ่มไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน
ที่วางไว้ที่เราคุยกันแต่เราไม่อยากจะกดดันตัวนักเตะนะครับไม่อยากกดดันทางทีมงานสตาฟโค้ชเราก็พูดแบบเล่นๆว่าต่อให้เราแพ้หมดทุกเกมเราก็ไม่ตกชั้นแล้วล่ะเพราะเรามี35แต้มแล้วที่เหลือคือเป็นกำไรให้กับน้องๆนักเตะกันในทีมหลักๆเลยเราจะเน้นเรื่อง การสร้างเด็ก academy ใช่ไหมครับการใช้ดาวรุ่งต่างๆแล้วซึ่งปีนี้มันก็เห็นผลได้ชัดว่าผู้เล่นไทยส่วนใหญ่มาจาก academy เราทั้งหมดนะครับมันก็เป็นผลจากการทำงานของอย่างหนักของโค้ชเฮงนะครับที่เขาทำแล้วก็มาต้องให้เครดิตกับพี่เตี้ยด้วยที่พี่เตี้ยเขาเป็นคนกล้าใช้เป็นคนกล้าเป็นคนบ้าคนหนึ่งในการทำทีมกล้าที่จะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่แล้วน้องๆมันก็พอได้ใจน้องๆก็มีความมั่นใจครับมันก็เลยส่งผลให้ตอนนี้ผลงานก็ถือว่าดีอยู่อันดับ4ของตารางครับเราก็จะโฟกัสกันนัดต่อนัดถามว่าเราอยากไปถ้วยเอเชียไหมอยากติดที่2ไหมหรือที่3ไหมเราก็อยากครับแต่ยังไงเป้าหมายเราก็ยังต้องเหมือนเดิมครับในลีกเราต้องการติด1ใน5ส่วนฟุตบอลถ้วยที่ตอนนี้เราเข้าถึงรอบ8ทีมแล้วสำหรับฟุตบอลลีกครับเราก็จะพยายามเข้าไปรอบชิงและคว้าแชมป์ให้ได้ครับ